สวัสดีครับ มาต่อกันหัวข้อที่สามสำหรับสรุปข่าว ไอ ที ควอนตัมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันสิบเก้า ไอ ที Quantum at China หรือ ควอนตัม ณ ประเทศจีนครับ สำหรับสรุปข่าวในหัวข้อที่สามนี้เป็นการรวบรวมเรียบเรียงข้อมูลความก้าวหน้า ไอ ที ควอนตัมของประเทศจีนโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปีถึงท้ายปีนะครับ มานำเสนอในรูปแบบข่าวประกอบภาพเรียนแบบลักษณะเหมือนภาพยนตร์จีนในอดีตกันครับ ในระหว่างที่ศึกษาข่าวให้นึกเสมือนว่ากำลังหยิบม้วนหนังสืออยู่ในมือซ้ายอ่านไล่จากบนลงล่างขวามาซ้ายในขณะที่มือขวาก็ลูบหนวดลูบเคราไปพลางส่ายศีรษะไปพลางแล้วก็จะประกอบไปด้วยข่าวสารที่ออกมาในท่วงทำนองกลอนจีนไร้สัมผัส ข่าวแรกตั้งแต่ต้นปีสวัสดีปีใหม่ สองพันสิบเก้า กันเลยตั้งแต่ข่าวโน้นเลยนะครับวารสาร เอ็ม ไอ ที Technology Review ขึ้นหน้าปกเลยครับว่าประเทศจีนกำลังเป็นผู้กำหนดบทบาทเทคโนโลยีของโลกมากมายทีเดียวหลากหลายเรื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีควอนตัม ในขณะที่ด้านในปรากฏเรื่องราวโดยเฉพาะของศาสตราจารย์คนดังครับเจียนเหวยผันผู้ที่เป็นหัวหน้าโครงการนำดาวเทียมวงโคจรต่ำสำหรับการส่งแสงรหัสควอนตัมนะครับยืนอยู่หน้าหอดูดาว หอดูดาวในที่นี้ก็คือสถานีรับแสงนั่นเองนะครับดาวเทียมตรงนี้ย้ำกันอีกทีนะครับไม่ใช่ดาวเทียมสื่อสารไม่ใช่ดาวเทียมถ่ายภาพที่ภูเก็ตหรือเกาะพีพีที่อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีของประเทศไทยแชร์ข่าวแบบนั้นนะครับในข่าวดังนี้เป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งครับมีสรุปว่าเจียนเหวยผันผู้ที่เป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัย USTC นะครับมีอายุเพิ่งจะเริ่มต้นหรือ ห้าสิบ แต่โด่งดังมากครับประสบความสำเร็จสำหรับตำแหน่งล่าสุดของเขาก็คือเป็น Academician หรือปราชญ์แล้วนะครับหนึ่งในสามปราชญ์ของมหาวิทยาลัย USTC ทางด้าน ไอ ที ควอนตัมโดยเฉพาะที่ประเทศจีนมีศาสตราจารย์ทางด้านสาขาฟิสิกส์มากกว่าพันคนในขณะที่มหาวิทยาลัยแห่งเดียวแห่งนี้นะครับ USTC แห่งเดียวนี้มีปราชญ์เฉพาะสาขาทางด้านของ ไอ ที ควอนตัมอยู่สามคนนะครับหลักๆก็คือเขาเรียกว่าเป็น จี ดี พี เลยนะครับอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก็คือชื่อของ Professor กัว Professor ดอง และก็ Professor ผันเจียนไว้ผันคนนี้แหละครับสำหรับข่าวแรกนี้ เอ็ม ไอ ที เทคโนโลยีรีวิวสรุปไว้ให้ว่าดาวเทียมควอนตัมที่ ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรโดยท่านศาสตราจารย์คนดังคนนี้กำลังขยายเป็นเครือข่ายในช่วงเวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีข้างหน้านะครับ โดยที่จะมีดาวเทียมวงโคจรต่ำ สี่ ดวงหรือมากกว่านั้นประกอบเป็นเครือข่ายดาวเทียมวงโคจรต่ำร่วมกัน รวมไปถึงอีกหนึ่งดาวเทียมหลักก็คือเป็นดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้าหรือ Geostationary ห่างขึ้นไปอีก เจ็ดสิบ กว่าเท่านะครับที่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโดยประมาณในช่วงเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเช่นเดียวกันประเทศจีนกำลังมาแรงมากๆในเรื่องของการสื่อสารเชิงควอนตัมหรือวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมศาสตราจารย์ผู้นี้ลงลึกไปในรายละเอียดอีกทีนะครับเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงมากๆ สำหรับศาสตราจารย์คนดังคนนี้ก็คือเป็นผู้ที่ลงรายละเอียดลึกมากๆงานวิจัยของเขานั้นเปิดแขนงใหม่ทางด้านการสื่อสารเชิงควอนตัมและการทำ teleportation ที่ขึ้นดาวเทียมไปแล้ว ในขณะเดียวกันเขาเป็นนักวิจัยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความกว้างขวางในเชิงสังคมมากมายสามารถร่วมมือข้ามประเทศสามารถที่จะ convince หน่วยงานของรัฐให้สนับสนุนสูงขึ้นมากขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันตัวเขาเองนั้นเป็นที่กล่าวถึงกันในประเทศจีนเป็นศาสตราจารย์ที่ไม่ถือตัวใช้เวลาไม่น้อยทีเดียวที่ทุ่มเทให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ลงไปบรรยายในโรงเรียนไปนำเสนอไปพูดคุยกับเยาวชนกับเด็กๆนักเรียน สำหรับข่าวที่สองครับ ย้อนกลับไปเล็กน้อยที่สรุปข่าวภาคสองนะครับเรื่อง พี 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 หรือ Publication Patent และ Prototype ย้อนกลับไปดูกันครับว่าประเทศจีนมีศักยภาพตลอดปี สองพันสิบเก้า ปรากฏเป็นอย่างไรบ้าง ต้องไม่ลืมกันนะครับ ประเทศจีนนั้นมีแสนยานุภาพทางด้านการสื่อสารเชิงควอนตัมสูงมากๆ ปรากฏขึ้น ทั้งในส่วนของการตีพิมพ์ผลงานวิชาการ การจดสิทธิบัตรที่มีอัตราส่วน Quantum cryptography สูงกว่าที่เรียกว่าลิบลับเลยนะเมื่อเทียบกับ Quantum computing แต่อย่าลืมนะครับว่าเป็นสาขาเฉพาะ Quantum Key Distribution หรือ Quantum cryptography เท่านั้น และลงงบประมาณโดยหน่วยงานภาครัฐเป็นหลัก ในขณะที่ Quantum Computing สหรัฐอเมริกานำโด่งนะครับ ประเทศจีนเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน อุตสาหกรรมก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาทั้ง Tencent Alibaba หัวเว่ยเพิ่งจะเริ่มนะครับ ยังไม่ได้มีความก้าวหน้าเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับทางด้านฟากตะวันตกเลย ดังนั้นข้อมูลข่าวสารนี้เป็นข้อมูลที่เรียกว่า fact ที่ควรที่จะนำมาประกอบการเรียนรู้ความก้าวหน้าของประเทศจีนให้ตรงให้เหมาะสมด้วยนะครับ โดยสรุปก็คือความก้าวหน้าของประเทศจีนจะเน้นไปที่ QKD หรือ Quantum Cryptography และการสื่อสารเชิงควอนตัมเพื่อเป็นการแสดงแสนยานุภาพและการสร้างบุคลากร ไม่ใช่อุตสาหกรรมหรือการประยุกต์ใช้งานจริงนะครับ ส่วนทางด้าน Quantum Computing ของฟากโลกตะวันตกนั้นลงทุนโดยอุตสาหกรรมเพื่อการประยุกต์ใช้งานจริง งานด้าน Quantum cryptography กลับมีพัฒนาการที่ต่ำกว่ามากอัตราส่วนที่ต่ำกว่ามากๆตรงกันข้ามกับประเทศจีนเลยนะครับภาคตะวันตกเน้นอุตสาหกรรมใช้งานจริงส่วนประเทศจีนเน้นไปที่การสร้างบุคลากรและแสนยานุภาพต่างกันลิบลับนะครับสรุปอีกครั้งครับสำหรับสำนักข่าวต่างๆในประเทศไทยที่แปลข่าวมาผิดพลาดและผิดเพี้ยนไปมากมายทีเดียวที่บอกว่าประเทศจีนเป็นผู้นำโลกสหรัฐอเมริกาตามหลังไกลเป็นต้นหรือทั้งสองประเทศนี้กำลังแข่งกันทำอาวุธควอนตัมมาแปลกๆแบบนี้นะครับแปลมาจากสำนักข่าวดังๆในต่างประเทศที่เข้าใจผิดทั้งเข้าใจผิดและก็แปลผิดข่าวย่อยถัดมาครับว่ากันด้วยเรื่องรางวัลที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที ควอนตัมครับ ประเทศจีนโดยองค์กรเอกชนนะครับได้จัดทำรางวัลม่อจื้อม่อจื้อนี่ก็คือชื่อของดาวเทียมควอนตัมดวงแรกที่ส่งขึ้นสู่วงโคจรนั่นเองนะครับเป็นที่เรียกว่าปราชญ์ในอดีตผู้โด่งดังในอดีตถูกยกเอามาเป็นชื่อของดาวเทียมแล้วก็ยกมาเป็นชื่อของรางวัลนี้ด้วยนะครับรางวัลม่อจื้อเป็นรางวัลที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการครองโลกใหม่ของประเทศจีนนะครับองค์กรเอกชนรายนี้เริ่มแจกรางวัลให้กับคนควอนตัมโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับโดยไปเอารายชื่อดังๆของทั้งโลกนี่แหละมารับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นซิแลกเดวิดดอยปีเตอร์ชอปีเตอร์โซเลอร์ไลเนอร์บัตรวมไปถึงเดวิดไวแลนด์เจ้าของรางวัลโนเบลด้วยนะครับเพื่อมารับรางวัลรางวัลนี้มอบกันที่เมือง Hefei นะครับเมืองที่เป็นจะเรียกว่าเมืองหลวงควอนตัมของโลกโดยที่มอบให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จทางด้านงาน ไอ ที ควอนตัมนะครับกิจกรรมการแจกรางวัลนี้นะครับเป็นแนวทางใหม่ที่เลียนเลียนแบบรางวัลใหญ่ๆอื่นของโลกแต่มาเน้นเอาหัวข้อเฉพาะควอนตัมโดยเฉพาะครับรางวัลนี้จึงเป็นอีกหนึ่งของการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของประเทศจีนที่จะครองโลกวิชาการ ร่วมกันสร้างจับคนดังมานั่งเรียงพร้อมเพรียงกู่ร้องก้องดังไปทั้งโลก ต่อเนื่องมาถึงปี สองพันสิบเก้า นี้ครับจีนกวาดรางวัลม่อจื้อ ไม่ได้หมายความว่าประเทศจีนกวาดรางวัลไปนะครับแต่ประเทศจีนกวาดเอานักวิทยาศาสตร์ดังๆของโลกด้าน ไอ ที ควอนตัมเนี่ยไปรับรางวัลเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา และเป็นปีที่สองของการกวาดเอาเอกลักษณ์ของทั้งโลก ไอ ที ควอนตัมยุคใหม่ไปเมืองแห่งควอนตัมที่กำลังจะเปิดศูนย์เทคโนโลยีควอนตัมในระดับราคาแสนล้านกว่าบาทปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ปี สองพันสิบเก้า นี้ได้รวบรวมเอาบิดาของ ไอ ที ควอนตัมสาขาย่อยคือ Quantum cryptography หรือรหัสลับควอนตัมของทั้งโลกแถวหน้าเนี่ยไปหมดเลยนะครับไปรับรางวัลนั่นก็คือทั้งชาลเบเนต จิเลตบัสซาร์ดผู้ที่ทำต้นแบบ บี บี เอ็กซ์ โฟร์ หรือว่าต้นแบบแรกของ Quantum cryptography ที่ IBM กับมหาวิทยาลัยมอนทรีออล อาร์เธอร์ อีเกิร์ตผู้ที่ทำในส่วนของอัลกอริทึมทางด้าน Entanglement นะครับและรวมถึงสตีเฟน ไวส์เนอร์ผู้ที่ทำ paper แรกไอเดียที่เกี่ยวข้องกับการเข้ารหัสบนธนบัตรทำให้เกิดวิทยาการสาขาใหม่นี้ขึ้นมานะครับไปรับรางวัลโดยให้ชื่อในรายละเอียดที่ยกยอปอปั้นทั้งสี่คนนี้ว่าเป็นผู้ที่บุกเบิกตั้งสาขาหรือว่าเป็น framework งานทางด้าน quantum communication ขึ้นมานะครับและในขณะเดียวกันอีกหนึ่งรางวัลมอบให้กับคู่หูศิษย์และอาจารย์นั่นก็คือศาสตราจารย์เจียนไว้ผันคนดังกับ professor อันตันไซลิงเกอร์ที่มหาวิทยาลัยเวียนนานะครับเป็นอดีตอาจารย์ที่ปรึกษาโดยคู่หูศิษย์อาจารย์นี้ก็ได้รับรางวัลในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ทำงานทางด้าน experiment หรืองานทางด้านฮาร์ดแวร์นั่นอย่างที่เรียกว่าเอาทฤษฎีหลักการที่เกิดขึ้นของ Quantum Cryptography เนี่ยไปสร้างให้เกิดเป็นจริงขึ้นมาปรากฏว่า สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี้หมดทั้งโลกแล้วครับแถวหน้าแถวแรกของโลก ไอทีควอนตัมรางวัลม่อจื้อใช้คำว่ากวาดเอาคนเหล่านี้ไปรับรางวัลนะครับนั่นหมายความว่าไปรับรางวัลได้รับเกียรติยศแล้วก็ได้รับเงินรางวัลถึงหนึ่งล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยุทธศาสตร์อาจพลาดพลั้ง หลังดังเพียงครั้งเดียว เหลียวอนาคตอดได้เห็น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อสังเกตนะครับการทำกิจกรรมของประเทศจีนนี้มีข้อถกเถียงและมีความเห็นกันด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเกิดซ้ำรอยที่เกิดเกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่าในโลกนี้มีรางวัลทางด้านวิชาการที่โด่งดังสุดๆแน่นอนคือรางวัลโนเบลใช่ไหมครับเกิดขึ้นที่สมัยตั้งแต่นอร์เวย์กับสวีเดนยังรวมกันอยู่จนกระทั่งแยกตัวออกมารางวัลโนเบลสันติภาพไปรับที่นอร์เวย์รางวัลโนเบลฟิสิกส์มารับที่สวีเดนในขณะที่ประเทศสแกนดิเนเวียด้านข้างอีกหนึ่งประเทศคือประเทศฟินแลนด์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรางวัลนั้นเลยแต่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาในยุค สองจี จี เอส เอ็ม นะครับประเทศฟินแลนด์โด่งดังมากกับการพัฒนาโทรศัพท์เคลื่อนที่บริษัทโนเกียก็โด่งดังมากร่ำรวยทีเดียวประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศหนึ่งในสามสแกนดิเนเวียด้านบนที่ไม่ได้มีรางวัลประเภทนี้จึงมีหน่วยงานที่ปรากฏว่าตั้งรางวัลในระดับหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยนะครับเพื่อให้กับงานด้านการประยุกต์เทคโนโลยีพอจะจำกันได้นะครับในช่วงต้นปี สองพัน ปรากฏว่าผู้ที่ทำอินเทอร์เน็ตขึ้นมาในบนโลกนี้จะไปรับรางวัลแต่ปรากฏว่ารางวัลของประเทศฟินแลนด์เน้นมาทางด้านเทคโนโลยีต่างจากโนเบลที่เน้น fundamental หรือพื้นฐานการเกิดขึ้นของรางวัลที่ตามหลังมาและเน้นเทคโนโลยีจึงไม่ยั่งยืนปรากฏว่าหายไปครับหลังจากนั้นแต่โนเบลยังอยู่ครับและยังอยู่ตลอดไปแน่นอนเนื่องจากเป็นเรื่องของการค้นพบพื้นฐานใหม่ๆของวิทยาการใหม่ๆในอนาคตกรณีของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือคอมพิวเตอร์ก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะถูกทดแทนด้วย ของใหม่กว่าที่ดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่าหรืออะไรก็ตามนะครับที่มีประสิทธิภาพดีกว่านั่นเองในขณะเดียวกันรางวัลที่เน้นแบบนั้นก็จะไม่ยั่งยืนเหมือนกับเทคโนโลยีนั่นเองภาพรวมตรงนั้นต้องยกกลับมาพูดถึงรางวัลม่อจื้อกันบ้างครับรางวัลม่อจื้อเกิดขึ้นตามหลังจะไปทางไหนต่อจะเน้นไปที่พื้นฐานและการประยุกต์กันแน่นะครับการถกเถียงที่เกิดขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าบอกว่าหากรางวัลม่อจื้อจะเน้นพื้นฐานไปที่ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ fundamental เอ๊แล้วจะไปสู้รางวัลโนเบลได้อย่างไรล่ะก็ถ้าเกิดว่าคนรับรางวัลโนเบลแล้วก็ไปเชิญเข้ามารับรางวัลม่อจื้อรางวัลม่อจื้อเองก็จะไม่ดูขลังเลยนะแต่ถ้าหากรางวัลม่อจื้อมาเน้นการประยุกต์ก็จะเสี่ยงเหมือนอย่างที่กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์เพราะว่าความขลังไม่มีเกิดขึ้นได้ไม่นานแล้วก็จะหายไปมีเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ขลังมีการประยุกต์ที่ดีกว่าในเรื่องแบบเดียวกันนั้นรางวัลก็จะฟาวไปได้นะครับในอนาคตจึงเป็นที่ถกเถียงกันดังนั้นเราลองมาตามดูกันครับว่ากลยุทธ์ในการที่จะสร้างหรือว่าครองโลก ไอทีควอนตัมในอนาคตของประเทศจีนโดยมีรางวัลม่อจื้อมาให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จสำเร็จในสาขานี้จะไปอย่างไรต่อในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าก็จะชัดแล้วนะครับแถวหน้าของโลกไปรับรางวัลหมดแล้วในสองปีที่ผ่านมา สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ถ้าปี สองพันยี่สิบ ไปเอาแถวที่สองแถวที่สามรางวัลมอบให้กับลูกน้องในทีมของแต่ละท่านรางวัลนี้ก็จะลดความขลังไปมากทีเดียวหากเน้นไปที่การประยุกต์ใช้งานกับงานด้านการสื่อสารเรื่องรหัสลับเชิงควอนตัมที่ยังเป็น แคช ยี่สิบสอง หรือการใช้งานในเงื่อนไขเฉพาะกิจที่โลก ไอ ที ทั่วไปยังไม่ยอมรับแบบนั้นก็จะยิ่งทำให้ม่อจื้อเสื่อมความขลังไปนะครับ ก่อนเข้าสู่หัวข้อย่อยต่อไปสำหรับควอนตัมณประเทศจีนคั่นจังหวะเล็กน้อยครับช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า มีข่าวที่เกี่ยวข้องนอกประเทศจีนที่ขอยกขึ้นมาคั่นจังหวะก่อนนะครับนั่นก็คือข่าวที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารักโอบามาไปพูดที่สิงคโปร์แล้วก็พูดทำนองว่าการที่โลกนี้ไปไหนมากไม่ได้แล้วก็มีปัญหามากมายเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นจากโอเมน not getting out of the way ก็หมายความว่าผู้ที่อยู่ในอำนาจมักจะไม่ออกไปจากการครอบครองอำนาจเสียทีเป็นแบบนี้นะครับหมายความว่าถ้าผู้อาวุโสไม่ได้ช่วยเหลือแต่ยังถืออำนาจอยู่ความก้าวหน้าเจริญเติบโตไปต่อไม่ได้หรือว่าการคงอยู่ของปัญหาก็ยังจะมีอยู่มากมายทำนองนี้ครับอันนี้เป็นข่าวที่ขอยกเข้ามาแทรกนะครับในขณะที่ย้อนกลับไปประเทศจีนครับเราไปดูกันครับสำหรับข่าวนี้ ข่าวนี้คือข่าวของ Professor กัว Professor กัวก็คือหนึ่งในสามขุนพลของควอนตัมจีนนะครับของมหาวิทยาลัย USTC ท่านผู้นี้ก็คือผู้ที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับ Q-Thai forum นะครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นกับ Q-Thai forum ในอนาคตของฝั่งประเทศจีนนะครับในขณะที่ทาง Q-Thai forum ขอถ่ายภาพท่านผู้นี้ปฏิเสธครับโดยให้เหตุผลว่าบอกว่าขออยู่เบื้องหลังขอเป็นผู้สนับสนุนนะครับขอเป็นผู้เป็นเป็นผู้มี low profile แล้วกันท่านผู้นี้เกษียณนานแล้วนะครับอายุก็เจ็ดสิบกว่าอยากจะพักแต่ก็ปรากฏว่าที่มหาวิทยาลัย USTC เนี่ยไม่มีใครอยากให้ไปไหนเพราะว่าท่านผู้นี้เนี่ยเป็นทั้งผู้รู้ผู้ที่มี ผู้ที่เริ่มสร้างมหาวิทยาลัย USTC ในส่วนของ ไอ ที ควอนตัมมาด้วยตนเอง และก็เป็นผู้ที่ตอบคำถามผู้ที่ลงเทคนิคลึกๆ เป็นผู้ที่มีเครือข่ายมากมายฝั่งรัฐบาลที่ที่กรุงปักกิ่งนะครับ ดังนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่อยากให้ไปไหนเลย ในการไป defend งบท่านก็ไปเอง ลงรายละเอียดลึกๆในเชิงวิชาการท่านก็ไปเอง เป็นแบบนี้มาโดยตลอดเวทีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการสร้างคนรุ่นใหม่การสร้างเยาวชนเหมือนข่าวที่ปรากฏขึ้นในภาพข่าวนี้นะครับ ก็คือออกทีวีเพื่อที่จะไปอธิบายเรื่องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเชิงควอนตัมที่ได้ทำมา โดยสรุปข่าวนี้ก็เพื่อต้องการบอกว่าตรงกันข้ามครับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ประธานาธิบดีบารักโอบามากล่าวไว้ว่าผู้ที่อาวุโสและชายสูงอายุชอบครองอำนาจชอบอยู่ในอำนาจไม่ค่อยไปไหน แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมากมาย ในขณะเดียวกันมองย้อนกลับมาที่ศาสตราจารย์ท่านนี้อยากจะพักแต่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ยอมไม่อยากให้ไปไหน และท่านเองก็ไม่ได้สร้างบารมีตนเองในลักษณะเหมือนกับนักการเมืองไปอยู่ในเวทีเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการสร้างคนสร้างบุคลากร เป็นผู้รู้เป็นผู้หาเป็นผู้ตอบคำถามเรื่องควอนตัมให้กับสังคมจีนด้วยตนเองอย่างจริงจัง แล้วก็ปฏิเสธเสนอภาพลักษณ์ของตนเองมานาน แต่งานลักษณะประเภทที่ต้องขึ้นเวทีเพื่ออธิบายให้ลูกหลานคนจีนฟังให้ซาบซึ้งควอนตัมด้วยตนเองคล้ายๆกับ Professor เจียนเหวยผันเหมือนกัน ท่านผู้นี้ก็ทำเป็นภาพสะท้อนครับที่ย้อนกลับไปดูคำพูดของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับซึ่งจะตรงกันข้ามทำให้เห็นพัฒนาการของประเทศจีนในสาขาไอทีควอนตัมนะครับและในขณะเดียวกันเอ๊ะถ้ามองย้อนกลับมาแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับในเมืองไทย ดูเหมือนจะตรงกันข้ามนะ จากรุ่นปรมาจารย์นะครับ Professor กัวท่านนี้ส่งต่อไปยังรุ่นถัดมาครับหมายถึงรุ่นลูกศิษย์ ศาสตราจารย์เจิ้งฝูหันท่านนี้ครับท่านนี้ก็คือผู้ที่เป็นหัวหน้าทีมของมหาวิทยาลัย USTC หนึ่งในสามที่มีความร่วมมือกับ Q-Thai forum นะครับ Q-Thai forum ขอความช่วยเหลือทางด้านของการถ่ายทอดวิทยาการจากประเทศจีนสาขา Quantum cryptography ท่านผู้นี้ให้การยืนยันแล้วนะครับว่าเจ้าศูนย์เทคโนโลยีควอนตัมมูลค่าแสนล้านกว่าบาทของประเทศจีนที่เมือง Hefei นะครับท่านก็มีส่วนร่วมอยู่ด้วยแม้ว่าจะนำโดย Professor เจียนเหวยผัดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยเดียวกันกลุ่มของท่านเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันท่านผู้นี้ไปปรากฏตัวอยู่ในงาน สองพันสิบเก้า World Internet of Things Expo นะครับเนื่องจากว่ามีความพยายามที่จะโยงโยงเอา Quantum Cryptography เนี่ยให้ไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้าน ไอ ที ทั่วๆไปจะทำอย่างไรที่จะ work together เนี่ยใช้คำนี้กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการบริโภคข่าวที่เกี่ยวข้องกับ Quantum Cryptography คงต้องขยายความกัน มากพอสมควรครับความเข้าใจผิดจะได้ไม่เกิดขึ้นมากนักโดยเฉพาะการบริโภคข่าวในเมืองไทยที่แปลมาจากสำนักข่าวต่างประเทศที่ผิดตั้งแต่ต้นแล้วก็ยิ่งผิดหนักเข้าไปเลยกรณีนี้เช่นเดียวกันครับ Quantum Cryptography ยังเป็นกรณีเฉพาะกิจไม่สามารถนำไปใช้งานกับ ไอ ที ปัจจุบันในลักษณะทดแทนใดๆได้นะครับเป็นส่วนเสริมแล้วก็เป็นส่วนเสริมที่ option เสริมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ compulsory หรือภาคบังคับดังนั้นการไปปรากฏตัวในงาน World Internet of Things แล้วก็ Work Together นั้นไม่ได้หมายความว่าจะเอา Quantum Cryptography ไปใช้หลังจากที่ได้ศึกษาหลังจากที่ได้คุยในรายละเอียดแล้วแล้วก็ปรากฏชัดเจนสอดคล้องกันนะครับว่า Quantum Cryptography นั้นยังเป็น Catch สองสิบสอง เป็นเงื่อนไขขัดแย้งกันเองอยู่ในการใช้งานจริงๆอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเอ๊ะการ Work Together จะเป็นอย่างไรล่ะความหมายก็คือศาสตราจารย์ท่านนี้เนี่ยพยายามที่จะนำเอาผลที่เกิดขึ้นระหว่างทางของการทำงาน Quantum Cryptography เนี่ยออกไปใช้งานในภาคอุตสาหกรรมเช่นพอจะจำได้นะครับในปีก่อนสรุปข่าวให้ทราบไปแล้วก็คือบริษัท Qasky หรือ Spin-off ของมหาวิทยาลัย USTC มีความร่วมมือกับบริษัท Tektronix Tektronix ก็คือบริษัทที่มีสัญลักษณ์ที่เราเจออยู่ในห้องปฏิบัติการเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายเครื่องมือวัดมาตรวัดห้องปฏิบัติการเป็นแบบนั้นครับความหมายแบบนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจลึกๆว่าการตั้ง Quantum Cryptography เป็นโครงการหลักแต่สิ่งที่ได้กับภาคอุตสาหกรรมนั้นอยู่ระหว่างทางครับซึ่งไม่ใช่ตัว Quantum Cryptography เองดังนั้น Work Together ในงาน Internet of Things นั้นก็จะเป็นงานประยุกต์เอาสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางของการพัฒนา Quantum Cryptography นะไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือวัดทั้งหลายเกิดประโยชน์มากมายก็สามารถสร้างมูลค่าอุตสาหกรรมได้ด้วยเช่นเดียวกันเปรียบเทียบไปเล็กน้อยครับฟังอาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไร Quantum Cryptography ยังไม่ได้ใช้งานจริงใช่ไหมถูกต้องครับยังไม่ได้ใช้งานจริงและก็ไม่มีเงื่อนไขไหนที่มีการใช้งานแบบถาวรนะครับเปรียบเทียบได้กับกรณีที่เมื่อครั้งอดีตสหรัฐอเมริกาส่งยานอพอลโลไปดวงจันทร์หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นการแข่งเพื่อเสียสตังค์เปล่าหรือเปล่ากับแข่งงานด้านอวกาศกับโซเวียตรัสเซียแต่สรุปแล้วไม่ได้เสียเปล่าเลยนะครับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นระหว่างทางการพัฒนายานอพอลโลหรือว่ายานอวกาศทั้งหลายเกิดอุตสาหกรรมตามขึ้นมาอย่างมากมายให้เกิดประโยชน์บนโลกมนุษย์นี้และการพัฒนาบุคลากรสาขาอื่นตามมาอย่างมากมายเช่นเดียวกันซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์โดยตรงก็มีไม่น้อยดังนั้นกรณีของ Quantum Cryptography ที่ประเทศจีนก็เหมือนกันนะครับงาน Quantum Industry ที่ Professor Han ท่านนี้ไปนำเสนอก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าไปขาย Quantum Cryptography เพราะว่าเจ้า Quantum Cryptography นำไปใช้กับ Internet of Things ไม่ได้ครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ถัดมาครับไม่ต้องสงสัยว่าเหตุใดควอนตัมจีนถึงไปไวจัดๆ จากข่าวสังคมออนไลน์ WeChat คิว คิว ของทางฝ้ากลุ่มวิชาการจีนนะครับไปพบข่าวข่าวหนึ่งที่น่าทึ่งทีเดียว งัดข้อมูลออกมาได้ว่าในตำราการอ่านนอกเวลาของเด็กนักเรียนจีน รวมเอาควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้าไปด้วย เจ็ดพัน กว่าตำรามี เจ็ด หัวข้อควอนตัมนำมาอยู่ในรายชื่อของกระทรวงศึกษาที่นักเรียน ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนยังไม่ใช่นักศึกษาในมหาวิทยาลัย นักเรียนจะมีโอกาสได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับควอนตัมแล้วนะครับ น่าทึ่งมากทีเดียว ควอนตัมไม่ได้เป็นตัวเรียนตามหลังตอนตกเหมือนกันนะครับที่ประเทศจีนไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ ควอนตัมมีหน่วยเป็นตัวหมดเลย ที่ประเทศจีนไม่ได้มีการกำหนดให้มีหน่วย แล้วก็มาเจอกับข่าวนี้นะแล้วอย่างนี้ควอนตัมจีนจะไปอย่างไรต่อ พอจะเห็นภาพไหมครับ ข่าวถัดมาครับ บริษัทหัวเว่ยได้เชิญนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับแซคโฮเรเซ่นักวิทยาศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสนะครับไปให้คำแนะนำซึ่งก็ได้แนะนำหัวเว่ยสั้นๆแต่ก็หนักเอาเรื่องนะครับเช่นบอกว่าการโฆษณาชวนเชื่อหรือโฆษณาเกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้งานกลศาสตร์ควอนตัมเพื่องาน ไอ ที เนี่ย Hip it too high ทึ่งเหมือนกันนะครับโดยหลักๆคำแนะนำที่นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ได้แนะนำบริษัทหัวเว่ยไปนะครับนำมาประกอบข้อมูลได้สอดคล้องกับหลายๆเรื่อง สามสี่ หัวข้อย่อยดังนี้นะครับเช่นหัวข้อแรกดาวเทียมควอนตัมที่พูดถึงนะครับดาวเทียมควอนตัมของประเทศจีนที่คลั่งไคล้กันนั่นเองครับดาวเทียมนี้ไม่ได้ส่งข้อมูลนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งหลายส่งทางอินเทอร์เน็ตปกติย้ำอีกทีนะครับความความเข้าใจผิดเกิดขึ้นทั่วโลกก็มาเน้นย้ำครับบอกว่าการแปลงสัญญาณแสงมาเป็นตัวรหัสเพื่อใช้ทำรหัสลับเชิงควอนตัมนั้นมีความเร็วน้อยกว่าโทรศัพท์ยุค จี เอส เอ็ม ด้วยซ้ำ สองจี นะครับพูดตรงๆแบบนี้พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าเอ๊ะการอธิบายดาวเทียมเชิงควอนตัมมาอย่างยาวนานหลายคนก็สงสัยหลายคนก็ทึ่งว่าเอ๊ะเจ้าตัวดาวเทียมควอนตัมนี่มันส่งข้อมูลได้ดีขนาดนี้ทำไมยังไม่มาใช้สักทีถ้ามันยังใช้ไม่ได้ครับมันไม่ใช่ดาวเทียมที่มีประโยชน์สำหรับการส่งข้อมูลเป็นดาวเทียมเพื่อการทดลองเท่านั้นดังนั้นการโฆษณาและการให้ข่าวต่อเนื่องกันมานั้นผิดเพี้ยนมาโดยตลอดอีกอันหนึ่งก็คือก็ให้ความเห็นว่าเอ๊หากที่ประเทศจีนจะเน้นสถิติการตีพิมพ์ผลงานเป็นหลักแล้วเนี่ยแบบนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะสุขภาพของการทำงานวิจัยวิทยาศาสตร์มันไม่ค่อยดีเอาซะเลย This is unhealthy for scientific research แบบนี้ครับ ตามไปดูกันต่อครับสำหรับข่าวต่อไป ข่าวนี้มีชื่อว่า เคยเป็นข่าวตลกขบขัน ปัจจุบันขำไม่ออก จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ มีหมดแล้วนะการทดลองที่การส่ง Entangled Photon หรือว่าแสงคู่โฟตอนพัวพันข้ามหลังคาตึกข้ามแม่น้ำขึ้นบอลลูนจนไปถึงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ และในต่อมาดาวเทียมเชิงควอนตัมก็ทำให้เห็นแล้วว่าเจ้าปรากฏการณ์ความพัวพันของอนุภาคแสงเนี่ยสามารถที่จะส่งไปได้ไกลถึงขนาดนั้น เทคโนโลยีสามารถรองรับกันได้แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเองก็มีข่าวข่าวที่เรียกว่าเชิงขู่กันสามารถที่จะนำเอาเจ้าคู่โฟตอนพัวพันนั้นเดินทางผ่านไปในน้ำทะเลได้ด้วยนะเป็นจริงหรือไม่กระทั่งการส่งคู่โฟตอนพัวพันเพื่องานทางด้านของควอนตัมเรดาร์เพื่อตรวจจับยานบินล่องหนหรือว่า stealth เป็นลักษณะแบบนั้นก็มีข่าวมาหลายปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในประเทศจีน แต่ก็ได้มาเน้นย้ำกับกรณีที่มีข่าวงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูประเทศแคนาดาด้วยนะครับควอนตัมเรดาร์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นจริงหรือเท็จอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการนำเสนอข่าวประกอบควบคู่กับภาพข่าวเช่นเรือดำน้ำลำนี้นะครับ ไม่ใช่ลำที่จะมาเมืองไทยนะครับ จึงเกิดอาการหวั่นไหวกันไปทั่วนะครับ เป็นจริงอย่างไรครับ ไปดูกันในรายละเอียด ก็ปรากฏข่าวในวารสาร Optic Express กับข่าวใน New Scientist นะครับ ว่างานวิจัยที่ประเทศจีนสามารถที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่าการทดลองเพื่อส่งคู่โฟตอนพัวพันเนี่ยทะลุไปในในน้ำทะเลนะครับ ที่ทะเลเหลืองในระยะไกลถึงขนาดที่ สามสิบหก กิโลเมตร ก็สามารถตรวจจับสัญญาณกันได้นะครับ อันนี้เป็นกรณีของงานทดลองนะครับ แต่กรณีแบบนี้เมื่อเป็นข่าวแล้วมักจะค่อนข้างฮิปหรือว่าโฆษณาเกินจริงไปไกลทีเดียว คู่โฟตอนพัวพันผ่านน้ำทะเลได้ ผ่านอากาศได้ ลงสายไฟเบอร์ก็ได้ เป็นลักษณะแบบนั้น แต่การที่จะทำให้กลายเป็นจินตนาการที่บอกว่าไปตรวจจับยานบินล่องหน หรือว่าเรือดำน้ำสามารถสื่อสารกันอย่างเป็นความลับสุดยอดผ่านทางคู่โฟตอนพัวพันกรณีแบบนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับ ยังไม่เกิดขึ้นจริง และก็ไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นลักษณะจินตนาการแบบนั้นนะครับ เป็นเพียงการทดลองที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้อง แล้วก็มีการโยงใยกลับเข้าไปว่า อืม ประเทศจีนทำไปถึงขนาดนั้นแล้ว แล้วสหรัฐอเมริกาจะสู้ไหวหรือ สหรัฐอเมริกาจะสังเกตได้นะครับว่าชอบข่าวแบบนี้มาก เพราะเอาไปขู่กันเอง ขู่รัฐบาลแล้วงบก็ไหล กรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆครับ เป็นกลยุทธ์ของอาจารย์มหาวิทยาลัยนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยหลายๆแห่งในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ชอบเพื่อที่จะเอาไปขู่รัฐบาลว่าประเทศจีนมีความก้าวหน้ามากมายแล้ว ควรที่จะทุ่มให้กับงานวิจัยทางด้านควอนตัม ไอทีควอนตัมนี้ แต่ปรากฏว่าที่สหรัฐอเมริกาอย่าลืมนะครับ การทุ่มอัตราส่วนไปกับทางด้าน Quantum computing แทบจะไม่ค่อยได้เกี่ยวกับงานทางด้านของ quantum cryptography อุตสาหกรรมก็เลิกไปเยอะแล้ว บริษัทก็เลิกกิจการไปมากมายแล้วนะครับอย่าสับสนนะครับไปลงรายละเอียดแล้วจะเห็นว่าดาวเทียมมีจริง เรือดำน้ำมีจริง ควอนตัมเดินทางผ่านอากาศมีจริงทำได้จริง เดินทางผ่านน้ำทะเลทำได้จริง แต่กรณีจินตนาการไปถึงขนาดที่เรียกว่าเอาควอนตัมไปสร้างอาวุธ เอาควอนตัมไปสื่อสารกับยานบินล่องหนสื่อสารระหว่างเรือดำน้ำพวกนั้นเกินจริงครับ นั่นก็คือข่าวความก้าวหน้าล่าสุดตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีจากฟากของประเทศจีนที่คัดมาหลักๆนะครับ แต่โดยสรุปรวมกับข่าวเก่าๆในปีก่อนหน้าแล้ว จะเห็นภาพรวมได้ว่าจนถึงปัจจุบันสามารถสรุปความก้าวหน้า ไอทีควอนตัมของประเทศจีนนำเสนอในสี่บรรทัดนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ก็คือสร้างนโยบายนำสุดๆ พูดน้อยงบมาก สร้างความรู้ตามงานวิจัยพุ่งพรวดสร้างศักยภาพหรือแสนยานุภาพให้เป็นที่เกรงขาม แล้วก็สร้างจนกระทั่งสังคมยอมรับพร้อมที่จะตาม พร้อมที่จะเชื่อ พร้อมที่จะพัฒนาร่วมกัน เป็นลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับประเทศไทยครับ เมื่อย้อนกลับไปดูคำพูดของโอบามานะครับในช่วงท้ายปีผสมกับแนวทางของปราชญ์ควอนตัมจีนสะท้อนภาพ สะท้อนภาพของเมืองไทยได้ไหมครับว่าสถานะจริงๆแล้วเราตรงกันข้ามกับ ประเทศจีนหรือเหมือนไหมกับที่โอบามาพูดไว้ นำโดย OQC academy ไอ ที ควอนตัม นำยุคสมัยไปด้วยกัน